สวัสดีครับ ผมชื่อนายปัญญา ถานะฟอง พนักงานขับรถบริษัทนครชัยแอร์จำกัด ประจำเส้นทางสายกรุงเทพนครพนมครับ เหตุผลที่ผมได้เข้ามาทำงานที่นครชัยแอร์นะครับ ก็บริษัทนครชัยแอร์ได้ประกาศรับสมัครพนักงานขับรถนะครับ ผมได้ข่าวรับทราบข่าวก็เลยมาสมัคร แล้วก็ผมเป็นคนที่ชอบขับรถทางไกลอยู่แล้วนะครับ ก็เลยได้เข้ามาสมัครงานที่นครชัยแอร์ครับผม เทคนิคในการขับรถให้ปลอดภัยนะครับ ก็เราก็ต้องเตรียมตัวเราก่อนนะครับ เตรียมตัวดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะครับ ออกกำลังอย่างสม่ำเสมอ ตรวจเช็คสภาพรถก่อนออกไปรับผู้โดยสาร เคารพกฎจราจรนะครับ ไม่ผ่าสัญญาณไฟนะครับ แล้วก็รักษาความเร็วตามที่กฎหมายกำหนด บริษัทได้มีการอบรมหลักสูตรการขับรถให้ปลอดภัยอยู่เสมอ ดีใจมากครับที่ได้เห็นบริษัทพัฒนารถรุ่นใหม่ๆออกมาเรื่อยๆ เพื่อให้ความสะดวกสบายแก่ผู้โดยสารในการเดินทาง ผมเองในฐานะพนักงานขับรถก็รู้สึกภาคภูมิใจที่บริษัทได้ไว้วางใจให้ผมได้มาขับรถคันนี้ครับ สำหรับจุดจอดเส้นทางสายกรุงเทพนครพนมนะครับ ก็จะมีสมเด็จนะครับ มีสร้างค้อ มีภูพานนะครับ แล้วก็สกลนครนะครับ แล้วก็ท่าแร่ โพนสวรรค์ ท่าอุเทน แล้วก็นครพนมนะครับ สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดนครพนมนะครับ ก็จะมีลานพญานาคศรีสัตนคราชนะครับ พระธาตุพนมนะครับ ส่วนประเพณีก็จะมีบุญไหลเรือไฟนะครับ จะเป็นงานใหญ่ประจำจังหวัดนครพนมนะครับ ในช่วงออกพรรษานะครับผม ขอขอบคุณบริษัทนครชัยแอร์นะครับ ที่ให้ผมได้มีโอกาสเข้ามาร่วมงานที่นี่นะครับ ที่นี่เป็นเปรียบเสมือนเป็นบ้านหลังที่สองของผมนะครับ ทำงานกันแบบครอบครัวนะครับ มีเพื่อนร่วมงานที่ดีนะครับ แล้วก็มีหัวหน้างานก็ใจดีนะครับ ผมภาคภูมิใจมากนะครับ ที่ได้เข้ามาทำงานกับนครชัยแอร์ครับ ครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจที่จะเข้ามาร่วมงานกับนครชัยแอร์นะครับ ก็ตอนนี้บริษัทนครชัยแอร์ได้เปิดรับสมัครพนักงานหลายตำแหน่งนะครับ ท่านใดสนใจก็เข้ามาสมัครด้วยตนเองนะครับ ที่สำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพนะครับ ผมนายปัญญา ถานะฟอง เป็นพนักงานขับรถบริษัทนครชัยแอร์จำกัด ขอสัญญาว่าจะขับรถนำพาท่านผู้โดยสาร สู่จุดหมายปลายทางที่จังหวัดนครพนม ด้วยความปลอดภัยและนิ่มนวลตลอดการเดินทางเพื่อความปลอดภัยและปฏิบัติตามกฎหมาย กรุณาคาดเข็มขัดนิรภัย ตลอดการเดินทางด้วยครับ ขอบคุณครับ